เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ KOK ห้าสิบเก้า นะฮะวันนี้อยู่กับคุณพี่ก๊อกกี้และเจ้าหมาน้อยก๊อกกืออีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้กลับมาใน Fall Guys นะฮะเรายังคงอยู่กันในซีซั่นหนึ่งนะฮะซึ่งจะเหลือเวลาอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าวันก็จะจบซีซั่นแล้วนะครับ และถ้าหากว่าใครได้ไปดูอัปเดตของตัวทีมผู้สร้างนะฮะจะรู้ว่า Fall Guys ซีซั่นสองนะเตรียมจ่อรอเข้ามาแล้วนะฮะ ซึ่งตัว Fall Guys ซีซั่นสองเนี่ยนะครับก็จะมีด่านใหม่เพิ่มขึ้นมา สองถึงสาม ด่านนะครับแล้วก็จะมีชุด ใหม่ๆอีกเต็มเลยนะซึ่งชุดเนี่ยจะเป็นธีมของยุคกลางนะฮะพวกอัศวินกับมังกรเลยพวกนี้นะโอ้โหแอบเท่นะฮะเอาละครับจนกว่าถึงซีซั่นสองนะครับแล้วก็ไปกันยาวๆเลยดูซิว่าในซีซั่นหนึ่งเนี่ยจะจบที่กี่โมงนะฮะไม่ต้องแปลกใจนะครับเราเคยได้มาสองโมงแล้วนะและสองโมงแล้วเราใช้ในการแลกของมาเรียบร้อยแล้วซึ่งของที่ว่าก็คือชุดข้างหน้าเรานี่เองเนี่ยแหมชุดพี่แพงครับอย่าวิ่งแซงพี่นะน้องโอ้โหชุดนี้เราขอเรียกว่าชุดหนูดอกแล้วกันนะ ดูครับแหมเป็นดอกไม้ในกระถางนะแหมร้ายกาจมากชุดนี้ ไปแล้วโอ้โหดูครับ อย่าอย่าวิ่งแซงพี่อย่าวิ่งแซงพี่ชุดพี่แพง ชุดพี่แพงนี่พี่ใช้สองโมงเลยเนี่ยในการได้มา ไปแล้วไปแล้วโอ้โหมันมีคนใส่ชุดโตเมโต้ด้วย แหมนี่เราเพิ่งจะมีดอกกันเนี่ยมันเป็นผลแล้วเหรอว่ามันเร็วจังวะ นี่ใครอยากโดนโดนก่อนเลยเชิญเชิญเออบังให้พี่หน่อยน้องบังให้พี่หน่อยบังนี่เอ้ยโอ้โหดูลีลากับซิกแซกของแกนะคือจริงๆแล้วตรงนี้นะครับไอ้ด่านที่เป็นปืนยิงมาเนี่ยเราลองแล้วนะครับมันมีหลายเทคนิคมากนะฮะในการที่จะผ่านไปง่ายๆนะครับแต่หนึ่งในเทคนิคนั้นนะฮะเวลาที่กระสุนมันยิงมาปุ๊บเนี่ยให้เรากระโดดแล้วก็พุ่งซุกตัวเข้าไปที่มุมนะครับ มุมของพื้นเมื่อกี้นี้นะมันจะสามารถบล็อกและทำให้ตัวเราผ่านกระสุนไปได้โดยที่ไม่โดนยิงและกระเด้งกลับมานะ นั่นก็เป็นทริคของแต่ละด่านนะฮะพอเราอะไรอะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับโอ้โห ได้เลยไอ้กระป๋องโค้กประกาศสงครามใช่ไหม มานี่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 เลยมานี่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 เล่นกับดูดอกใช่ไหมเล่นกับดูดอกใช่ไหมมานี่ โอ้ยแล้วคนมันเยอะมากนะฮะหกสามสิบแปดแต่ว่ายังมีโอกาสครับ อะไรครับเอาโหสิกรรมให้เขาก็แล้วกัน ไปแล้วเรียบร้อย โอ้โหแล้วสลามคามว่ะเฮ้ยเอาแล้ว ตรงนี้นะครับมันจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะด่านสลามคามเนี่ยทุกจุดเนี่ยเป็น shortcut ให้เราขึ้นได้หมดเลยนะแต่มันขึ้นอยู่กับว่า เราจะวิ่งไปถึงจุดนั้นได้ก่อนหรือเปล่าได้ไอเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยได้ครับ เอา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  เนี่ยแต่ตัวเนี้ยอันตรายมากเพราะว่าคนมันเยอะพอคนมันเยอะเสร็จปุ๊บมันแย่งกันนะโอ้โห แล้วตกรอบด้วยความเร็วแหมไม่น่าตามจริงไอตัวกระโดดเนี่ยฝั่งซ้ายมือจะ safe ที่สุดนะ แต่นี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมหนูดอกไปไวเดี๋ยวออกไปรับน้องฟิวก่อนไม่มีน้องฟิวแล้วมงไม่มาบอกเลย ไปแล้วครับด่านนี้นะฮะหนูดอกของเราครับ
ทำไมมัน ภาพมันแลเบอร์เบอร์ อ้าวหายเบลอแล้วนี่หว่า อุ้ยพี่เส พี่เสเข้ามา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้าน
โอ้วันนี้คุณเสรีมีการไลฟ์เข้ามาด้วยนะนี่อยู่ใน iPad ไม่ใช่ iPad iPad บ้า iMac <laughs> วันนี้ไปดูหนังเรื่องเทเน็ตนะคุณเสรีนะฮะ การไลฟ์เข้ามาด้วยนะครับโอ้มาแจมไลฟ์ของเราในวันนี้เดี๋ยวคุณเสรีเชิญคอมเมนต์นะเชิญคอมเมนต์ได้
อ๋อ
อุ้ยโอ้โหหนูดอกกระถางแตกโอ้โหโอ้โห โอ้
ฉลุยผ่านฉลุย
โอ้โหลอยข้ามมาเลย
ผ่านฉลุยนี่ผ่านฉลุย ภารกิจวันนี้คือเป็นบิ๊กบอส เออ
ไปแล้ว ใครจะบอสพี่ไปแล้วน้องพี่ดอกอย่างเดียว
นี่เรารับชมอยู่ข้างนอกด้วย
เป็นไงสัญญาณรับชมด้านหน้าของเราโอ้โหหนูดอกโดนสามทีรวด critical hit เปลี่ยนเส้นทางก็ได้
มันต้องไป
คุณเสให้ทัศนคติเกี่ยวกับชุดใหม่แล้วหน่อยครับ
หน้าดอกจริง
หน้าดอกจริงๆ
<laughs> ชัดเจนมากครับมา
หน้าดอกจริงๆไม่ต้องไป
พูดดัง พูดดังไม่ได้เลย
พูดดังไม่ได้โอ้นี่ถึงขั้นแอบไลฟ์ใน ลง iMac
อุ้ย
โอ้
เออ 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 มันต้องเข้ามึงอะ
ลอย <laughs> เมื่อกี้คุณ
มันต้องเข้า
เมื่อกี้คุณคุณบอกใช้โป๊ป่ะครับลอยข้ามกำแพงไม่ใช่โป๊ครับเจอฟาด อ้าวเปิดมาพี่ก็มีหางเลยอย่างนี้พี่กลางบาเลียแล้วกันกลางบาเลีย กลางบาเลียกันสองคนกลางบาเลียกันสองคน
เป็นนาง
กลางบาเลียกันสองคนอ้าวเฮ้ยอุ้ยสับปะรด
ไปเอ้ย เอ้ย มันโดนช็อตฟิวไปไหนวะ
ยังยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เรายังรอดอยู่กลางบาเลียอยู่มาโอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่สู้ตาย <laughs> เจอแล้วกลางบาเลียครับกลางบาเลีย แหมถอดใจนะยืนนิ่งแล้วเนี่ย <laughs> ถอดใจยืนนิ่ง <laughs> โอ้ดูดูดอยคนหนึ่งโดนตีกันจุยเลยนะ <laughs> กลางบาเลียครับไอ้นี่พยายามมากดูครับมันพยายามมากโอ้แล้วมันได้ไปแล้วแต่ของเรายังยืนหยัดอยู่ โอ้โหบาเลียเรายังทำงานได้ดีมากครับ นี่แน่มา มามามาเด้มาเด้มาพี่มีบาเลียพี่มีบาเลียโอ้น้องเอ้ยจะมีคนมายุ่งกับเราไปก่อนแล้วสละบาเลีย สละบาเลียก่อนแล้วเออโอ้โหโดนตีล่วงไปเลย ไปแล้วโอ้โหเจอสละบาเลียครับแหม เอาละครับเรามามาแล้วมาแล้วหาอุ้ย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 ขอขอขอหนูพักพิงหน่อยพี่พี่จ๋านี่นะ กลางบาเรียที่สองครับ ไอสับปะรด เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมีคนเข้ามาโอ้โหไปไหนจะไปไหนนาย นายจะไปไหนโอ้ เจอโด้ลอยมานี่เลย เนี่ยแถวนี้ทางเยอะเนี่ยฮะอุ้ยแต่เข้ารอบครับโอ้โห
อุ้ย qualify ได้อยู่
เข้ารอบนะฮะ
อุ้ยมาว่ะ นี่แหละสิ่งที่โลกต้องการ <coughs> การเป็น big boss น่ะ
มาแล้ว
การเป็นบิ๊กโอ้โหแล้วอยู่ข้างหลังเลย
โอ้
เฮ้ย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 ดันอะไรนักนะ
อุ้ย การแข่งขันสูงการแข่งขันสูง โอ้โหวิ่งกันดอกคู่เลยดอกคู่ดอกคู่เฮ้ยเจอเจอแฝดดอกเจอเอาเจอแฝดดอก แม่เจอแฝดดอกเข้าไป โอ้ยโอ้ยแฝดดอกแฝดดอกโอ้ยโอ้ย โอ้ยแฝดดอกแฝดดอกโอ้โหเข้าอ่ะเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นไงน้องฟิวเป็นไงบ้าง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยดังโงดังโงดังโง
เอาสวัสดีเชอมาสวัสดีจ้า
ดังโง ดีฟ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  เอ้ย
เฮ้ยได้เปล่าได้เปล่า
เฮ้ยมึงมาจับกูไอ้สัตว์มึงจับกู
เอาแล้วเฮ้ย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 โอ้โห
เอ้ย
ไอ้น้องฟิวฟิว
มึงจับกู
เฮ้ยฟิวฟิว
มึงจับกู
ฟิวฟิว โอ้โหเอาเลยครับเราได้เห็นการต่อสู้ระหว่างไดโนเสาร์กับแมมมอสนะทีเล็กกับแมมมอส ทีเล็กกับแมมมอสสู้ทีเล็กกับแมมมอส
เอ้ย
โอ้ยทีเล็กทีเล็ก
ไปแล้ว
เอาแมมมอสแมมมอส
เอาตากูบ้างอะ ตากูแล้ว ตากูแล้วมึงก็
โอ้ลันดามาแล้ว
ตากูแล้ว
นี่คือสาเหตุที่แมมมอสสูญพันธุ์หรือเปล่าสาเหตุที่แมมมอสสูญพันธุ์อ้าวไดโนเสาร์ไดโนเสาร์โอ้โห
ตากูแล้ว ตากูแล้ว
โอ้โหมามีการต่อสู้ของสัตว์ดึกดำบรรพ์เดชนะ โอ้โห มาสวัสดีน้องเชอด้วยนะครับมาวันนี้เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะ
บังอาจเดี๋ยวบังอาจบังอาจมาก
<laughs> โอ้โหเมื่อกี้มีศึกไดโนเสาร์ซัดกันว่ามันจริงๆ โอ้โหมาอีกแล้วด่านนี้โอ้ย แม่ยังเหลือบล็อกข้างบนอยู่นิดหน่อยนะ ความจริงข้างบนนี่ไม่ต้องเอาแล้วเอาข้างล่างก่อนเลยเนี่ยไปเปิดไว้ก่อนจะคุ้มสุด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหหนูดอกอยู่นานครับหนูดอกอยู่นาน อุ้ยเอาผิดอันทุยโอ้โหแต่ยังได้ยังได้เอ้าโอ้โหแล้วเจอคนตัดแต้มบุญ แม่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ดูเป็นไงดูเป็นไง
อยู่อยู่อยู่ชั้นล่างพี่มั้ง
เอ้าสับสนแหมวิ่งแล้วสับสนโอ้
โอ้
โห วิ่งมีคนจะมาตัดแต้มบุญเราเราตัดมันก่อนตีแน่เรียบร้อยครับ เจอตัดแต้มบุญไปแล้วไปแล้วโอ้โหเส้นทางยังอีกยาวไกล ยังไม่มีใครโดน eliminate เลยเนี่ย โอ้แต่ข้างบนนี่ก็ไม่มีทางวิ่งต่อแล้วนะอยู่นานไปก็ไม่ได้อะไรครับ อันตรายมากกว่านะล่วงลงไปเดี๋ยวไม่เหลือที่ยืนนะโอ้โห อย่าครับอย่าครับไอ้แมมมอสไอ้แมมมอสมึงต้องไม่มีที่ยืนในสังคมเรียบร้อย <laughs> แมมมอสล่วงไปแล้วนะ แมมมอสไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วไปแล้วอุ้ยถ้าถึงนี่นานโอ้ดีเลยเอ้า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  <laughs> พี่ไปแล้วฟิล ฝากฟิลด้วย
เอ้ย
โอ้ในที่สุดน้องฟิลของเรา
ถึงว่า
<laughs> ในที่สุดน้องฟิลของเราก็มาแล้วนะครับโอ้โหมา
เกมนี้ผมเซียนเกมนี้ผมเซียน
เป็นยังไง โอ้ เป็นยังไงบอกแล้วแก๊งกกนเราอยู่กับพี่ได้ดีทุกคน
เกมนี้ผมเซียน ไงล่ะไงล่ะ
โอ้โหในที่สุด มาเป็นยังไงล่ะทีมเรามงมาทุกคนแล้วเป็นยังไง